ครับมื้อนี้มา พบพ้อกันนะครับ นี่อู่ไพฑูรย์เขามาติดตั้งกันที่ อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ หลังจากมื้อวานไปติดที่อุดร กาฬสินธุ์กลับมานะครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านสวยๆจักน้อยนะครับ มาติดใกล้ๆบ้านนะครับ ที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับจัตุรัสเฮาก็มาติดหลายคันแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นก็น่าจะเห็นตัวอย่างกันนะครับ ที่เคยมาติดนะครับนี้ สามสิบหกแรงมีฟอร์ดนะครับหลายๆรุ่นหลายๆคันนะครับ เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสีน้ำเงินสวยๆนะครับ โอเคเอามารี ลองยกให้เบิ้งนะครับ ยกขึ้นนิ่มๆนะครับกระบอกใหญ่ๆนะครับนี่ไม่ต้องเร่งคันเร่งเลยนะครับ ยกขึ้น ดืบๆนะครับ ยกสูงนะครับ ใส่งานคล่องตัวแน่นอนนะครับ ผู้ใดนะครับที่ยังแบกมันอยู่นะครับรู้สึกว่าเมื่อยแห้งนะครับ หาคนงานยากนะครับก็ติดต่อสอบถามเขามาเบิ้งได้นะครับเด้อนะครับมาโทรมาคุยมาสอบถามกันเบิ้งนะครับ รับรองว่าเป็นกันเองแน่นอนนะครับกับ อู่ไพฑูรย์เฮานะครับคุยกันถือคอส่วนลดอีกเพียบนะของแถมอีกหลายนะครับพี่น้อง นะครับโทรมาคุยมา สอบถามกันเบิ้งนะครับ สำหรับอู่ไพฑูรย์บริการถึงหน้าบ้านครับบริการเต็มที่นะครับ สะดวกสบายสำหรับลูกค้านะครับไม่ต้องเอารถไปยากนะครับ เป็นไงครับถือใจป่ะครับ
ครับ
ฮะ
แจ๋ว
ไม่ลองเทดูเมื่อกี้
กูไหนนี่ <laughs> ไปลองเทสดู
ไม่ใช่ไม่ลง
อ๋อมันมันต้องมีมันครับมีของหนักๆถ่วงครับ
เนี่ย โอ้
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ลง
ครับมันต้องใส่ของหนักๆครับผม นี่นะครับ
พอว่าไม่ทำ
คอนโทร control นะครับอยู่ไกลมือนะครับ ดึงปล่อย นะครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับเด้อนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดนะครับ นี่นะครับ หรือเสียไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ เบิ่งผลงานทั้งช่อง YouTube นะครับ Facebook ก็มีนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ หรือผู้ใดอยากได้ผานขุดมันก็ โทรมาสั่งกันได้นะครับ อยู่อู่เฮามี ไว้รองรับแล้วนะครับ หลายอันนะครับ หลายสีนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ครับ เตรียมตัวไปขึ้นของ จะไปไหนต่ออ่ะ ขึ้นของไปไหนต่อ ไปทางสตึกนะครับ สตึกบุรีรัมย์นะครับ นะครับถ้าติดตามชมกันเลยนะครับ เด้อ